สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอหรือเป็นค่าครูให้หมอสักนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะ ขอให้ครูบาอาจารย์ของหมอและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสังขารร่างกายของลูกดวงที่ผ่านมาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้มีปาฏิหาริย์หรือสิ่งดีๆอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกหรือสื่อสารอะไรผ่านทางไพ่ของหมอนะคะ <coughs> ขอให้ลูกดวงนะทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐานเอ่ยชื่อนามสกุลนะคะ วันเดือนปีเกิดนะคะ บ้านเลขที่ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะเดี๋ยวหมอขออนุญาตเปิดไพ่สักครู่นะคะ เรามาดูกันเลยเนาะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะครูบาอาจารย์ท่านอยากบอกกล่าวอะไรหรืออยากเตือนอะไรกับคุณว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนนี้เนาะ นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปดีกว่าหลังจากเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ เรามาดูกันเลยเนาะสิ่งที่ท่านจะบอกนะคะหรือมีอะไรการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เรามาดูกันเลย สิ่งที่หมอบอกนะคะ ใครหวังเรื่องโชคลาภนะคะ ความมั่งคั่งนะหรือว่าความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือปัญหาอุปสรรคเนี่ยคุณกำลังจะพ้นผ่านไปนะคะ อดทนนิดนึงถ้าเกิดในบางกรณีที่เราเคยโดนหลอกลวง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักการงาน หรือว่าโดนหลอกลวงในด้านชื่อเสียงนะคะ หรือว่าด้านเงินทองไปแล้วเนี่ยในไพ่ขึ้นมาจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือหนึ่งในนั้นอาจจะมีคนในครอบครัว ถ้าเกิดคุณผ่านการ ไปไหว้พระสวดมนต์นะคะ หรือว่าพิธีกรรมต่างๆ ในทางพระพุทธศาสนาทั้งไทยและฮินดูก็ได้ สิ่งที่หมอบอกการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะใครที่กราบไหว้องค์พระพ่อพระพิฆเนศอยู่แล้วเนี่ยคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องการงานความมั่นคงท่านจะประทานพรให้นะคะ วิบากกรรมต่างๆ มันกำลังหลุดพ้นไปจากชีวิตคุณเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี อุปสรรคทุกอย่างคุณฟันฝ่าไปได้ แต่ขอให้มีความมั่นใจตั้งใจและอดทนนะในไพ่ใบนี้บางครั้งเราอาจจะต้องเผชิญอยู่กับเขาเรียกอะไรเจ้ากรรมนายเวรในมาในรูปแบบที่เหมือนว่าเราต้องมีความเครียดความวิตกกังวลในเรื่องการงานความไม่มั่นใจความประหม่าในไพ่ใบนี้เนาะแต่คุณก้าวพ้นหรือผ่านมาแล้ว ถ้าเกิดมีโอกาสนะคะ ไปทำบุญเนาะเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ ช่วงนี้เนาะอย่าขาดไปทำบ่อยๆ จะดีกับตัวคุณนะคะ อย่างน้อยเดือนละครั้งหรือ2ครั้งขั้นต่ำที่หมอบอก มีโอกาสไปปล่อยสัตว์น้ำนะคะ จะเป็นปลาหรือว่าจะเป็นเต่าเป็นอะไรได้ที่หมอบอกเนี่ยคุณปล่อยได้ทุกชนิดอะไรที่คุณไม่ทานปล่อยได้นะคะ มันจะเป็นกุศลผลบุญจะแรงนำพาให้คุณประสบความสำเร็จใครหวังเรื่องในโชคลาภอาจจะมีโชคลาภเข้ามาในเร็วๆวันนี้ สิ่งที่หมอบอกนะคะ บวกกับการปฏิบัติถือศีลนั่งสมาธิอยู่กับบ้านได้ที่หมอบอกนะคะ ไม่จำเป็นต้องถึงขนาดว่าปฏิบัติศีล8ศีลอะไรก็ได้ที่หมอบอกค่ะแค่คิดดีทำดี ไม่นอกลู่นอกทางพูดคิดทำในสิ่งที่ดี ความสมบูรณ์ความมั่งคั่ง หรือว่าปัญหาอุปสรรคคุณจะฟันฝ่าไปได้ในไพ่ใบนี้อดทนนิดนึงเพราะอะไรที่เราผ่านมาเหมือนว่าชีวิตเราผ่านเรื่องราวร้ายๆความ ความลำบากยากเค้นการโดนเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบด้วยคำพูดคำจาหรือบางครั้งญาติพี่น้องต่อหน้าเราเขาพูดอีกอย่างลับหลังเขาอาจจะพูดแทงข้างหลังแทงใจดำเรา คุณจะรู้สึกว่ามีญาติอยู่เหมือนมีศัตรูเนาะในไพ่ใบนี้ที่หมอบอกมันเป็นได้ทั้งคนทำงานใกล้ชิดกันหรือว่ากลุ่มสายเพื่อนทำงานด้วยกันที่หมอบอกคุณเหนื่อยมาเยอะแล้วในไพ่ใบนี้ถึงเวลาคุณจะต้องเม้นรับพลังงานที่ดีของหมอไปนะคะความร่ำรวยความมั่นคงความสมบูรณ์หรือว่าการฟันฝ่าอุปสรรคของคุณเนี่ยมันกำลังจะจบสิ้นแล้วมันเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ฟ้าหลังฝนนะคะมันเกิดขึ้นแล้วในไพ่ใบนี้ความมั่งคั่งความร่ำรวยหรือการกลับมามีจากที่เราเคยมีแล้วเราจนหรือว่าเราเป็นหนี้เป็นสินเพราะคนอื่นเนี่ยคุณจะกลับมามั่งมีครั้งหนึ่งนะคะขอให้คุณประสบความสำเร็จพยายามอดทนแล้วก็คิดขยันหมั่นตั้งใจศึกษาหาความรู้ไม่ว่าจะเป็นการงานอะไรที่ทำอยู่อย่าหยุดพัฒนาตัวเองแล้วคุณจะประสบความสำเร็จแต่ต่อแยกแขนงต่อแตกยอดแขนงหรืออาจจะมีสาขามีแฟรนไชส์ได้ในธุรกิจการทำงานของคุณในเร็วๆวันนี้นะคะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาใครที่คิดไม่ดีกับซื่อเราเขาก็แพ้ภัยตัวเข้าไปเพราะว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหรือปกปักรักษาจะบอกว่าใครที่บูชาเกี่ยวกับองค์พญานาคองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะองค์พระนารายณ์เนี่ยพระแม่ลักษมีที่หมอบอกนะคะแม้กระทั่งพระพรหมนะคะพระนารายณ์ที่หมอบอกเนี่ยคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จพระแม่ลักษมีหรือพระแม่อุมาพระแม่การีทุกพระองค์นะคะที่เป็นเทพสายฮินดูหรือว่าในสิ่งที่คุณบูชาเนี่ยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยหมอก็บอกว่าเช่นเดียวกันเพราะดวงคุณมีการเปลี่ยนแปลงแต่บางครั้งคุณอาจจะท้อหรือไม่สบายใจความกังวลมันเกิดขึ้นได้แต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะสิ่งที่หมอบอก บางทีคุณคิดว่าทำดีไปแล้วไม่ได้อะไรเราก็เลิกทำเราไม่เอาแล้วเราหยุดทำปุ๊บสิ่งตรงนี้มันก็จะไม่บังเกิดหรือเกิดขึ้นท้อได้แต่อย่าถอยที่หมอบอกนะคะพลังงานด้านดีๆกำลังเข้ามาอดทนฟันฝ่านิดนึงอุปสรรคมันกำลังจะผ่านพ้นไปแล้วอะไรที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอาจจะนำพาหรือทำให้เราเห็นก็ได้ใครที่ไม่ดีกับเราเราอาจจะเห็นชัดเจนหรือว่าใช่ขึ้นมาก็ได้ว่าเขาไม่ดีเขาไม่เหมาะกับเราเราไม่คู่ควรที่จะคบหาหรือเราไม่น่าจะไว้ใจกันหรือเราเชื่อใจเขาไม่ได้แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะนำพาให้คุณมาเห็นสิ่งที่ไม่ดีหรือด้านไม่ดีของเขาด้านแย่ของเขาก็ได้มันเป็นได้ทั้งคนรักนะคะเป็นได้ทั้งเรื่องการงานการเอาเปรียบจากคนรักคู่ครองหรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวที่หมอบอกบางครั้งคุณก็ต้องตัดบ้างเลือกที่จะอยู่กับตัวเองบ้าง มีสมาธิกับตัวเองมากขึ้น ทุกปัญหาทุกอุปสรรคมันฟันฝ่าไปได้แต่ขอให้เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำเพราะหมอบอกแล้วว่าคุณมาถูกทางแล้วนะคะอดทนสู้ๆเนาะหมอเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้ทุกกิจการการงานที่คุณทำอยู่ราบรื่นประสบความสำเร็จนะคะค้าขายเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยไม่ว่าจะเป็นการออนไลน์หรือซื้อมาขายตรงที่หมอบอกแม้กระทั่งการทำงานในด้านของสายยานเกี่ยวกับด้านของ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือว่าการบอกให้ความรู้ครูบาอาจารย์ต่างๆที่หมอบอกแม้กระทั่งเป็นศาสตร์เหมือนที่หมอดูดวงก็ได้ที่หมอบอกนะคะหรือการบอกสอนในการพระพุทธศาสนาต่างๆคำพูดคำจาคุณเนี่ยจะมีคน นิยมชมชอบหรือนับหน้าถือตานะคะ ยิ่งเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยจะมีคนที่นับหน้าถือตาหรือบางครั้งบางกรณีเนี่ยปุ๊บปั๊บอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งประสบความสำเร็จนะคะ สิ่งที่หมอบอกขอให้อดทนฟันฝ่านะคะ กัดฟันสู้กับมันที่หมอบอก ทุกสิ่งมันกำลังจะเกิดขึ้นจริงและเห็นผลชัดเจน หลังจากคุณเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ เม้นรับพรและพลังงานสิ่งที่ใช่ไปเนาะขอให้หมอเกิดพลังงานที่ดีด้านบวกกับคุณ และเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ท้อได้แต่อย่าถอยสู้ต่อไปค่ะ สิ่งดีๆรอคุณอยู่ขอให้ประสบความสำเร็จในความมั่นคงในการงานและการ เงินของคุณนะคะ ขอเป็นผู้เศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ร่ำรวยนะ หมออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ บุญรักษาขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ